สวัสดีจ้า มาเด้อมากินข้าวเช้านำยายบัดนี้พี่น้องทุกผู้ทุกคน เอฟ ซี ทุกคนจ้ะ เห็นบ่มื้อนี้ยายลอยมาเลยเด้อ ข้าวเกรียบอ่อนข้าวเกรียบปากหม้อจ้ะก็มีแค่แค่นี้ล่ะยายกินข้าวเปียก อาหารเช้าเนาะค่ะเนาะอืม เห็นไหม น่ากินไหมเอ่ย มา เฮ็ดหลายรูปแบบให้พี่น้องเฮาเมืองจ้ะ มาเด้อ อืม สุขุสุขคนจ้ะนี่เห็นไหม สี่สิบบาทอร่อยอร่อยค่ะมาป้าวันวันอืม ยายม้วนคุณยายม้วน จ้ะ คุณยายเพนจ้ะ มาเด้อ กินข้าวเกรียบอ่อนน้ำยายติ๋วยายดาวมา อืม แม่หวานสุรีนิยามอืมน้องแอนน้องอันอืม มามามา ต้น กล้วยบ้าวกล้วยมากินน้ำแม่ ตื่นแต่เช้าไปเขาวิน <laughs> มากิน แซ่บๆจ้ะ ยายกินยาแล้วเด้อ มากินนั่น ข้าวเกรียบอ่อนให้มึงมานี่ อืม ยายติ๋วสายกินจ้ะ มา มาเด้อน้องน้องวิไลอืม ดีใจน้ำน้องวิไลได้พินละอืม มาจากมา น้องนี่ยูเคน้องตา น้องตาแล้วก็น้องตุ๊กตา น้ำปากหมอนะแม่ มาจะมา น้องแตนน้องดา น้องปั้นมา มาเบิดทุกกูทุกคน ผู้ใดเข้ามาบ้านยายติ๋วได้กินรสจ้ะ มาเด้อมาเด้อ แซ่บๆมื้อนี้ขอเพิ่นเอาถั่วหลายๆให้เพิ่นทุนั่นให้ โรยหน้าให้ คืออยากยำถั่ว จ้ะ มันจิ้มจะเปรี้ยว หวานนิดนึง นัว เผ็ด ข้าวเกรียบอ่อนเนี่ย ถ้าไปเปรี้ยวน้ำต้มนี่บ่อร่อยเลยจ้ะ เปรี้ยวบักนาว จะหอมเปรี้ยวบักนาว มันจะกล่อมกันเลย แถวจังหวัดนครพนมเอ่ยขนมน้ำจิ้ม น้ำจิ้มคล้ายๆกัน แต่หากว่าไม่ถั่ว คิดแต่ว่าไม่ถั่ว รสชาติเดียวกัน อยู่นครพนม มาจ้ะ ตอนแรกยายว่าจะบ่ถ่าย จะทำคลิป ก็เลยปล่อยคลิปแต่เช้าเพราะว่าโทรศัพท์มันเต็ม เทใส่ถ้วยละ บ่ทันยายใส่จาน ก็เลยได้ยกขึ้นให้เห็นขนม กับเห็นปากยาย บ่เห็นหน้าก็เอาเนาะ <laughs> อืม มาเด้อโมฮัมหมัด กับพ่อใหญ่เป <laughs> บ้าน น้องตู่มาตู่มากินน้ำแม่ มาเด้อ แซ่บๆก้อนแขวจ้ะ ได้กับบ่ค่อยมีแขวเนาะมีแต่ข้างหน้า พอได้อ่างมัว <laughs> มาเด้อ คุณป้าลินมา มากินนำกันเด้อ ทุกคนล่ะที่เข้ามาบ้านยายติ๋วจ้ะ กินด้วยกันจ้ะ กินนั่นก็ได้สองคำของยายติ๋วเด้อ มันนี่ก็อยากอิ่มแล้วเนาะ จะกินเบิดให้พี่น้องเมืองบ่เนาะ ยายกับขอ จบคลิปก่อนเนาะยายจะกินเบิดคือเก่าหั่นล่ะเหลือสองสามคำหนึ่งจ้ะ มันยาวแล้วจ้ะ คลิปยาวละ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาให้ความอบอุ่นบ้านยายติ๋วเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนจะร่ำรวยเงินทองจ้ะ ขอให้ทุกคนปังๆนะคะ บ๊ายบาย